ทุกคนเนาะเกิดมาเนี่ยด้วยเราการที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ใช่โลกฝั่งเดียว <laughs> มันเป็นโลกสองขั้วนะสองขั้วคืออะไรมันจะต้องแบบมันจะต้องมีฝั่งดีกับฝั่งไม่ดีนะคะฝั่งขาวฝั่งดำอะไรเงี้ยคือเขาเรียกว่าโลกสองขั้วทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราเกิดมาเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าเอ้ยเราจะอยู่แต่ฝั่งที่มันแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบตลอด มันจะต้องมีเรื่องของ challenge มีปัญหามีอุปสรรคเรื่องพวกนี้มันมีอยู่แล้วทีนี้เวลาที่เราเจอใช่ป่ะเราจะรู้สึกว่าอยากให้มันหายไปได้ไหม <laughs> เรารู้แหละว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันมีเวลาของมันมันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะหายไปสักวันแล้วมันจะผ่านไปเราทุกคนอ่ะมันมันเกิดจากการที่เราตั้งใจที่ฉันจะมีชีวิตเนี่ยจะเป็นอะไรจะเป็นจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเกิดที่ตรงนี้เกิดในครอบครัวแบบนี้อ่ะฉันเซตมาแล้วคุณเกิดสมมติคุณเกิดในครอบครัวแบบที่ยากจนแล้วดำรงชีวิตไปตึ้ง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 ไปเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้ว่าเอาความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอตอนนั้นคุณใช้พลังจิตวิญญาณในการแบบสร้างสรรค์ว่าเออคุณจะเป็นแบบนี้แต่เมื่อไหร่ที่คุณคุณฟังดีๆนะอันนี้เป็นข้อมูลที่เจ๋งและก็แพงมากก็คือเวลาที่คุณเองเนี่ย รู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณคุณเชื่อมต่อกับตัวตนของคุณอย่างแท้จริงเมื่อนั้นแหละคุณกำหนด soul plan ใหม่ได้คุยกำหนดได้ว่าฉันจะไม่เอาอย่างนี้แล้วฉันจะเอาแบบนี้ เออคุณกำหนดช่วง detail ได้เลยแล้วคุณพอคุณกำหนดปั้งสิ่งรอบข้างตั้งจิตปุ๊บรอบข้างมันค่อยๆเปลี่ยนตามหมดเลยเขารับคำสั่งคุณหมดทุกสิ่งอย่างคือเอาจริงๆคุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าคุณแบบจิตวิญญาณของคุณสูงส่งหรือมาจากที่ไหนแค่คุณรู้เฉยๆว่า คุณสามารถจะสั่ง ให้โลกภายนอกเป็นไปตามที่คุณต้องการได้แค่นั้น คุณสามารถจะสั่งมันได้ แต่ได้สั่งด้วยความมั่นใจและสั่งจากพลังงานภายในที่แบบเป็นเป็นพลังงานที่ไม่ไม่ไม่สงสัยตัวเองว่าฉันตัวเล็กๆแค่นี้นะมันเป็นพลังงานที่แบบเฮ้ย ต่อไปชีวิตฉันจะเอาแบบนี้ เออมันคือการสั่งมาจากข้างในที่นี่การสั่งที่มันมีพลังมากคือการสั่งที่มีพลังจิตที่ครูบอกงั้นการที่เวลาถ้าคุณวุ่นไปวันๆหนึ่งคุณไม่เคยทำสมาธิไม่เคยมีสติกับตัวเองคุณวุ่นกับสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้ร้อนรนกับสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้ มันกลายเป็นว่าจิตของคุณน่ะ มันไม่ได้ไปอยู่กับตัวจริงของคุณอ่ะจิตมันไปอยู่กับอะไรก็ไม่รู้หนึ่งสองสามสี่แล้วเวลาสั่งการไปอ่ะคำสั่งมันไปไม่ถึงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นในวันนี้คือแค่คุณรวมทุกสิ่งอย่างกลับมาอยู่ที่แกนที่แก่นกลับมาอยู่ที่แก่นเสร็จแล้วคุณก็สั่งการว่าต่อไปฉันจะเอาแบบนี้คุณ entertain ตัวเองในสิบสี่วันนั้นด้วยการที่เอาตัวเองออกจากปัญหาให้เยอะที่สุดคือไม่คิดถึงมันไม่กังวลและไม่กลัวมันอีกต่อไปไม่มองมันด้วย ช่างมัน entertain ตัวเองในการเนี่ยดูหนังฟังเพลงอะไรของครูไปอ่ะแล้วก็อ่านหนังสืออ่านหนังสือฝึกสติฝึกสมาธิอะไรของครูอ่ะทำอยู่แค่นี้เลยวนไปวนมาต่อไปนี้นะคุณเจออะไรปุ๊บเนี่ยคุณบอกเลยว่าจักรวาล ช่วยอุ้มปัญหาออกไปให้หน่อยกูจะไปเล่นละคุณบอกแบบนี้เลยคุณสั่งได้เลยครูบอกว่าจัดการให้ฉันฉันฉันแก้เรื่องนี้ไม่ได้แล้วปวดหัวไม่อยากคิดฉันอยากไปเล่นละดังนั้นเธอจัดการเรื่องนี้ให้ฉันหน่อยจักรวาลอุ้มคนนี้ออกไปหน่อยอุ้มสถานการณ์นี้ออกไปหน่อยฉันไปละ ครูครูเล่นเล่นของครูไปสิบสี่วันทุกอย่างปัญหาเล็กๆๆๆจนกระทั่งว่าและสิ่งที่สำคัญคือครูไม่ได้ลงมือไปแก้เลยสักนิดเดียวอ่ะครูแก้เรื่องจิตอย่างเดียวอันอื่นคือเฮ้ยทำไมอยู่ดีมันมีคนนั้นคนนี้ยื่นมือเข้ามาช่วยแก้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 จนกระทั่งว่ามันหายไปหมดโดยที่ครูยังไม่ทำอะไรเลย เจ๋งป่ะนี่มันคือการที่แบบคุณสั่งการได้คุณเสกได้อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบโคตรเจ๋งอ่ะมันคือการที่แบบคุณเข้ามาแล้วคุณก็จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบเสพสุขนะคะเพราะว่าหลายคนอย่าอย่าปล่อยให้ใช้ชีวิตแบบหลับๆอ่ะ ไม่ยอมตื่นอ่ะ เออมันมันทุกข์ได้ไม่มีปัญหามันทุกข์ได้อยู่แล้วทุกคนมันมองไปเหอะแต่สิ่งที่สำคัญคุณต้องประกาศกับตัวเองว่าฉันจะเอาแบบนี้ชีวิตแบบนี้เพราะว่าคุณอาจจะเกิดมาตรงนี้แล้วคุณไม่มาโลกนี้แล้วก็ได้คุณอาจจะไปอยู่โลกอื่นอะไรเงี้ยการที่คุณจะเสพสุขบนโลกแบบนี้ได้แบบอย่างไร้กังวลเลยคืออะไร คุณต้องรวยนะคะ เอากลับมาถึงเรื่องนี้ได้ยังไงจริงไม่จริงจริงหรือจริงความจริงมันเป็นเรื่องเรื่องจริงมากๆนะคะคือถ้าวันนี้คุณยังไม่ไม่สามารถที่จะทะลุเรื่องนี้ไปได้เนี่ยมันคือการที่แบบโอเค ถ้าคุณแบบเข้าใจแก่นไปทั้งหมดแล้วอะ มันอาจจะแบบเออไม่รวยก็ไม่เป็นไรฉันก็ยังสามารถมีความสุขจากแก่นข้างในโอเคแหละแต่ว่าบนโลกใบนี้ไหนไหนมันก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายมันมีสิ่งที่ต้องเสพเยอะแยะมากมายแล้วคุณทำไมจะไม่เลือกชีวิตที่มันแบบวิเศษไปเลยคือคุณสามารถเลือกแบบคือคุณจะอยู่ตรงไหนมันก็มีความสุขได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะความจริงแล้วแต่ ถ้าเลือกได้ระหว่างที่คุณธรรมดากับสิ่งที่คุณสามารถที่จะ เนรมิตวินิสมาลาในชีวิตทุกอย่างที่แบบมนุษย์คน หนึ่งมีเราก็จะมีด้วยอ่ะมัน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 สามารถเสกแบบนั้นได้อ่ะเอาไหมเออมันคือการที่แบบคุณตั้งเป้าแบบนี้ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรวยเร็วที่สุด แล้วรวยแบบถูกต้องด้วยนะเออตั้งเป้าให้รวยที่สุดรวยแบบสบายๆง่ายๆแล้วรีบไปใช้ชีวิตแบบเสพสุขซะ เออเสพสุขเลยหมายถึงว่าเห็นต้นไม้ใบหญ้าแล้ว เห็นดนตรีดนตรีเราเป็นอะไรที่แบบเป็นอันหนึ่งที่ทรงพลังมากครูเพิ่งเขียนหนังสือเนี่ยเรื่องนี้ครูก็เขียนเรื่อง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 ดนตรีด้วย เนี่ยเราก็ได้เสพดนตรีถ้าเราอะมัวแต่วิ่งหาเงินถามว่าคุณจะ อิ่มเอมกับการฟังดนตรีไหมไม่หรอกคุณฟังว่าเออก็เพราะดีแต่ยังไม่ได้อิ่มเอมโอ้วันก่อนคุณนั่งฟังเพลงคลาสสิกแล้วแบบอืมเพราะจังเลยเนี่ย มันคือการที่แบบเนี่ยอยากให้ทุกคนได้เสพแบบนั้นเสพศิลปะความสวยงามของธรรมชาติที่รังสรรค์บอกมาเนาะแต่ว่า stage แรกคือเราจะต้องไม่มีความกังวลเรื่องการเงินอีกแล้วดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะรวยให้มันจบๆไปเนี่ย มีครูจัดซีรีส์ในนี้ไว้ให้นะคะก็คือจะเป็น รวยด้วยพลังจิตนะรวยด้วยพลังจิตเนี่ยมีเป็นคอร์สด้วยมีเป็นหนังสือด้วยนะคะเลือกเอาถ้าเรียนเป็นคอร์สเนี่ยก็ เก้าพันเก้าร้อย แต่ถ้าเป็นหนังสือเนี่ยตอนนี้หนังสือเท่าไหร่จ๊ะ สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อยแล้วกันเออแอดมินบอก สามพันห้าร้อย ครูพูดไปละ สามพันสี่ร้อย เป็นหนังสือนะหนังสือนี้ครูบอกเลยว่า must ต้องมี limited edition เพราะว่าเป็นหนังสือที่ครูรวบรวมเขียนไว้อย่างดีมากๆนะเป็นปกหนังข้างในเนี่ยเก็บรักษาไว้ได้นานหลายปีเป็นมรดกตกทอดได้เลยนะคะแล้วเขียนแบบหมดเลยว่า รวยด้วยพลังจิตมันยังไงบ้างรวยแบบง่ายๆต้องใช้พลังอะไรบ้างในตัวนะคะแล้วก็มี stage ในการเรียนรู้สี่ stage ไปเรียนนะคะเอ่อถ้าไม่อยากอ่าน ก็ไปเรียนในคอร์ส แต่ว่าหนังสือเนี่ยควรเก็บไว้อย่างยิ่งนะคะ หนังสือเนี่ย สามพันสี่ร้อย บาท อ่ะ นี่คือควรเรียนรวยด้วยพลังจิตไปเลือกเอาว่าเลเวลไหนจะเอาเป็นหนังสือหรือจะเป็นคอร์สนะคะ และอันที่สองที่ต้องเรียนก็คือ Happy Millionaire Mind คิดแบบเศรษฐี อันนี้เป็นเป็นคอร์ส intensive สั้นๆ ครูเพิ่งสอนไปเมื่อกี้แล้วมันดีมากๆทุกคน คือครูสอนเนี่ยมีทั้งหมด สี่ อี พี ขยายแล้วตอนแรกสามตอนนี้สี่แล้ว สี่ อี พี นะคะ เป็น intensive สั้นๆ เท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อย บาท เป็นคอร์สสั้นๆ แต่เป็นเรื่องของ mindset ล้วนๆ บอกเลยว่าจะทำให้คุณรวยขึ้นได้แน่นอนนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แนะนำเลยก็คือว่าเป็นคอร์ส สิบสี่ วันปั้นเศรษฐียุคใหม่ อืม เนาะนะคะ อันนั้นเนี่ยไปเลือกเอานะ ไปเลือกเอา หนังสือเล่มนี้จะเก็บไว้ส่งต่อลูกหลานจริง แล้วก็สามารถซื้อเป็นของขวัญให้กับซื้อปัญญาให้กับคนดีกว่าไปซื้อพวกเหล้าพวกอะไรให้กับเขาเนาะ ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจอะไรก็รีบนะคะ ทัก inbox มาได้เลย แล้วก็หรือหรือ ไลน์ แอดข้างบนนะคะ เอ่อต้องบอกแบบนี้นะคะ ทุกอย่างราคาของครูทุกเซ็ต ขึ้นตลอด <laughs> เพราะว่าแบบว่าครูรู้ว่ามันมีมูลค่าและและมันมีมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมาะสมคู่ควรกับคนที่ตัดสินใจที่เป็นเจ้าของมันอะเออดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ครูให้ฟรีก็เยอะมากแหละนะคะ สิ่งพวกนี้คือครูตั้งใจคนที่แบบตัดสินใจนะปักหมุดจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอะไรนะ คือปักหมุดกับตัวเองว่าฉันจะเอาละฉันตั้งเป้าแล้วว่าต่อไปฉันจะเป็นเศรษฐีผู้ตื่นรู้ฉันตั้งเป้าแล้ว ดังนั้นการตั้งเป้าต้องลงมือทำอะไรบางอย่างครูก็เลยตั้งเป้าว่าถ้าบางทีเราฟังเฉยๆแล้วฟังเออตื่นรู้ก็ดีแต่คุณไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างชีวิตมันก็ไม่เปลี่ยนดังนั้นเนี่ยการที่ทำคอร์สมาต่างๆทำเนี่ยพวกหนังสือพวกอะไรมา เพื่อให้คนที่แบบให้คุณเนี่ยตัดสินใจอีกอีกเลเวลหนึ่งว่าเฮ้ยฉันฟังครูวันนี้ตัดสินใจแล้วตอนนี้ฉันตัดสินใจที่แบบมันมันมันพอเราเริ่มเราเริ่มเอาพูดง่ายๆเราเริ่มจ่ายอะไรอะไรบางอย่างไป ไม่ว่าจะจ่ายแรงจ่ายงานจ่ายเงินเนี่ยมันคือการที่คุณเองเนี่ย เป็นการเพิ่มความ commitment กับตัวเอง รู้จักคำคำว่า commitment ไหมพันธสัญญากับตัวเองว่าฉันเอาจริงเนี่ยใครที่เอาจริงว่าจะรวยเป็นเศรษฐีแบบตื่นรู้นะคะ ก็แนะนำคอร์สอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็อีกอันนึงถ้าเป็นไปได้ไปเรียน สิบสี่ วันปั้นเศรษฐียุคใหม่ อันนี้ครูก็จัดเต็มให้ด้วยเช่นกัน วิธีการทำเงินแบบสบายๆชิลๆเนาะแต่ถ้าเรื่องออนไลน์ก็คืออะไรทำเงินเป็นล้านจากบ้านของฉัน มีเยอะมากอยากได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปถามแอดมินโอเคนะคะอ่ะวันนี้ถือว่าดึกดื่นค่ำคืนหนึ่งชั่วโมงพอดีหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาที <laughs> อ่ะดังนั้นเนี่ย อืม ครูเก่งมากๆขอบคุณค่ะเออปีใหม่ให้ปัญญาเป็นให้ของขวัญเป็นปัญญาใช่ อันนี้เป็นเรื่องจริงมากเลยขึ้นตลอดละขึ้นตลอดละมันดีใช่ไหม <laughs> ราคาขึ้นตลอดนะซื้อซื้อแล้วกำไรเหมือนทองคำเลยอ่ะคู่ควรกับคนที่เอาจริงเนาะถ้าชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่ช่องครูพอลล่านักจิตวิทยากันเยอะๆนะคะ กดเลยตอนนี้ กดแล้วๆ <laughs> บ๊ายบาย